วาสนา วาสนา สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อเนาะ ตอนจะเช้าแลด วิตามินออกน้องเอ้ย ให้ลูกไปแล้วนะ ห้องมันไปน้ำนะแม่ลูก ปุ้ยปุ้ยของห้องมันไป ปุ้ยปุ้ยวาย มาหน่อยไป นี่มันนอนพิงแดดแล้วมันหนาว มันหนาวมันนอนตากแดดแล้ว วาสนาค่ะก็ตื่นพี่น้องเอ้ย ตื่นมาเห็นมา จ้าก่อนลูกจ้าก่อน เอ้ยนั่งมันบ่ นั่งใกล้กันบ่อืมก็ เออเออแม่มึงอยู่แม่มึงแม่มึงกันนี่มึงมาหน่อยนี่ ปุ้ยปุ้ยปุ้ย <laughs> ก็สิมักแฮง นี่อะไรหยังก็สิให้แต่มากินแล้วบัดนี้นะ เห็นบอกมันหนาวมันนอนพิงแหละได้ลูก เออแม่เผานี่เผาเผานี่เผามาหน่อยนี่มันสิแล่นมาทางนี้ นั่งรถเจ้านะ นั่งรถเจ้านะ อย่าอย่าดึงแม่กว่าแม่เจ็บได้นี่นะ มามาเยอะมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ฮะไปแล้วฮะเอาเอาเอามันหลบมึงไปดิเอาเอาฮะฮะ เออถึกใจว่ะถึกใจว่ะแหลนอ่อนอยู่พี่น้องเลยแหลนตอนเช้าเนาะให้วาสนาเคงเอาวิตามินก่อน ใช่ลูก บ่เฮ็ดลูกดาชงนะตากอยู่บ่เฮ็ดบ่ดึงลงมา เบ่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 ชงตากอยู่ไผสิดึงลงมา อันนั้นโมเมนต์หมาเฮานะ เออ ฮะ มันอยากกินเยอะอันนี้ อีอีอีว่ะ ว่ะ ฮะ มาหน่อยมาหน่อย ห้องมันอยู่เอ๊ะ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 เดี๋ยว ห้องอยู่เอ๊ะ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  ห้องอยู่เอ๊ะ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  เอาอยู่ เอ๊ะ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  ไปย่างย่างอยู่พามย่างไปพวกนั้นดูมันสิไปน้ำบ่ฮะ พามย่างไปดู ย่างเขาเฮือนเขาดู ไป ไปย่างไป เอิ้นมันวันนี้เอิ้นมันมาวันนี้ เอิ้นมันมาวันนี้ดู เต้นให้มันมึงบ่นะเต้นให้มึงบ่นะ ฮะ นี่เด้นี่ไปไปไปอย่าดิ้นอย่าดิ้นชงนะตาอย่าไปชิล่นลงมาเลยค่ะ อย่าเฮ็ดชงนะ ไปเด้อ ไปลูกไปไปไปเข้าในเฮือนไป ไป เออไปไปไป ไปลูกไปนั่งคักแค่นะ ไป ไปเข้าในเฮือนไป นั่งน้ำมาโอ้ยนั่งเผามา ยันไปใส่ดีลูกเอ้ย ไปลูก ไป เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ตามวาสนามาเด้อ เอิ้นมันนะแม่เอ๊ะเอ๊ะสิดอก ไปมันบ่มันบ่เข้ากับไปเฮาเข้าไป มารถนะ เห็นว่ามันแนมมึงเลยเอ๊ะเอ๊ะ มันหนาวไอ้ลูก มันหนาวมันอยากพิงแลด บอกมันมากกะยา หัน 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 มันห้องหาวาสนาเลย มาเร็วมาเร็วมันมาแล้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 ว <laughs> ผู้นู้นมันไปทางนั้นเลย พากันเลยไปไปไปเมืองไป อ๋อมันอยู่ในตีนรถนี่บ่ เอ๊ะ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  โอ้ยมาพอดีพอบุญขับรถยากได้บาทนี่มาหน่อยนี่ พี่มาช่องทั้งพี่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคุณอะโลกโลกเห็นบ่นั่งนั่งค่ะ วัสนา พี่ นั่ง <laughs> หานมันนอนอยู่ตีรถพวก <laughs> นอนอยู่ตีรถพวก น่ะวาดวาดไปเล่นมาน่ะ <laughs> ห่านเข้าในเฮือนเลย เซ็ตป่ะนี่ มันหาบอนมันแล้ว มันหาบอนมันนอนแล้วฮะไอ้ผ้าเอาบอนมันออกมาแล้ว <laughs> อย่าจับมันลูกอย่าจับมัน <laughs> จับไปค่อยหนึ่งกับห้องที่ว่า <laughs> มันมันหาบอนนอนมันได้ลูก กันจับค่อยๆนึงกะสิเหรอ จังหน่อยเอ้ยพาอุ้มออกมานี่ นี่บ้านบ้านบ้านเอ้ยพาสิมาอุ้มมานี่ เอ้ยพาเห็ดหมงให้มันนอนก่อน บ่ออกมาลิ้นลูกบวงแม่นะ หักเอ้ยพาเอาออกเลย ฮะไปอยู่แล้วไปอยู่บอนมาแล้ว
อ้าวมาตรงนี้ อืมกิน ดูกระมุดตกดวง
ชาวบอกเรื่องมันจีปีนออกเด้อ หมุนหาบังนอน
เทผ่านหลายพวกวะ มึงเสียผ่านตรงนี้ออกหก
ผ่าลายโพดน้องออกคืนนึง ใช่แล้ว
ให้หมา
เด้อให้มันหมุนอยู่อ้าวมียังนะ
ขนม ขนมมัน
หมุนกระโตน หมุนกระโตนอยู่ที่ว่า น้องออกมันกินอยู่บ่
ไม่เห็นดิ
บ่เฮ็ดลูกหล่ะบ่เฮ็ด
ไปเลยเอาเข้าไปนอนดิ เอาเข้าไป
จังบ่นาวติ
เอานอน
เออมันเป็นหม่งซะแล้วเวลามันนอนมันจังนั่น
มันโดดมันบ่ได้นอนก่อนมันโดดเวลานอนก่อนอื่นมันหนาว ได้ละ
หนาวบ่ค่ะ มันเข้าไปแล้วเห็นบ่ เข้าไปนอนในห้องตีนรถแล้ว วาสนาให้สมุนเข้าไปหามันบัด
มึงจะหา น้องว่าวาสนา
ห้องชื่อนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเสีย ให้มันนอนอยู่นี่แล้วเอาเอาตีนรถซ่อนซะอีกชามตีนค่ะ
ปุ้ยปุ้ยเดี๋ยวอะ
มันจัง มันเป็นหม่งมันสินอนคืมนอนเมมันนี่นะ ตัวใส่กล่องมา ตีเนาะเออหมาไอตูนนะ ไอตูนเอ้ยจ้ะ เจ้าไอโอเจ้าบ่มากะยาแล้วเขามีน้องอยู่ได้จ้ะไอโอนี่จ้ะ ฮะ เอานะ
มันมาออกได้หรอกมัน
แต่ว่าเอามันอันกะนั่นน่ะเอามันออกมาขี่มาเหี่ยว จังโมเมน แน่นอนแล้วปุ้ยปุ้ยเหรอห้องดู ปุ้ยปุ้ย บ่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 จับบ่จับ ฮะมันหายเลยค่ะเอ้ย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  ฮะมันจะปุ้ยปุ้ยเดี๋ยวดู ปุ้ยปุ้ย ปุ้ยปุ้ย มานะ โอ้ไอไอโอกินแต่พุ่นไอตูนไอโอบ่มาไอโอค่ะ
ไม่ไป
แน่มันให้แล้ววาสนะ มันให้บ่ลูก หยั่วมันนะแม่หยั่วมันนะแม่โอโอมันนะแม่ โอโอจ้ะ บ่ให้บ่ให้จ้ะ <laughs> บ่ลูกบ่เอาบ่เอา บ่เอาลูกบ่เอาผู้ไปเบิ่งผู้ไปเบิ่งผู้ พอตัวอาบน้ำมาป่าเอ้ยเปิดน้ำอุ่นให้ลูกเลยเด้อ ไปไปไปบอกบอกพ่อบุญไป บอกพ่อบุญเปิดเปิดน้ำอุ่นให้ละอาบน้ำไป ไปเข้าในเฮือนไปหนาวไป เฮ้ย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 
พ่อบุญขี้ตาย
บอกพ่อบุญดูเคาะดูเคาะดูบอกพ่อบุญอ่ะเอ้ยเปิดน้ำอุ่นให้เด้อจ้ะ พ่อเปิดน้ำอุ่นให้ลูกไงเด้อ เคาะดูเคาะแล้วดู เคาะก๊อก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  เบิ่งพ่อเปิดแล้วล่มนะคะ อย่ามาแม่อย่ามาแม่เด้อ รอพ่อบุญเด้ออืม รออาบน้ำบ่รอคิวอาบน้ำเด้อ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 บ่ไปบ่ไป
ไปหามาปุยเหรอ อันแล้ว
ไปใช้ดู
แล้ว
โอ้ ตื่นมาได้เฮ็ดหยังเอาแต่มาแล้วบัดนี้เนาะ
เอาเพลงนั้นได้มัน
ใช้ดู ใช้ มันนอนแล้วมันรีเลยนะบ่เห็นชับ ดีแล้ว ฮะผ้าหลังโมยนี่ ฮันเปลี่ยนไปได้ยังไงอ่ะผ้า บอกว่า ฝนตกวะ
เออเออ
ฝนตก ผ้าหลังหึง
เบิ้งสิส่งนมให้มา
เอาน้ำธรรมดาก็ได้ พระเจ้ายังเอาน้ำดิบตกลงเลย
หิวไง
ให้ผ้าชงให้มันก่อนเถอะ ฮะผ้าหลังเห็นบอก
ไหนไม่ว่าไปเอาน้ำ
ไปอาบน้ำลูกไป
เอามาว่าจะส่งนมให้มานี่วะ
เอาเอาให้เอาให้เอาพาไป
นี่มันจะเปลี่ยนสีแล้ว จะเป็นสีเหลือง
นมเอสโตรเจนแต่สิว่ามันไหลอยู่ดอก มันไหลกินได้อยู่ดอกมาหา ไปอาบน้ำไป
ไม่อายเยอะ แม่อาบน้ำ ยา เฮ็ด หนึ่ง สอง
ช่วงไหนแท้ มันกินบ่ได้นั่นกะ
พอ
นมวาสนาตั้งแต่ยังน้อยๆพี่น้องเลยเนาะ บ่แม่นนมวาสนากินซุมื้อนี้ได้บ่ได้ได้อตัวนี้
มีอยู่เลย มามามาป้าป้า
เอ้านมมันเอ้ยท้องออกมาได้สาระ
มันก็เย็นเลย
ให้มาบ่นะ ไปดูอาบน้ำไปพอบุญเปิดน้ำอุ่นให้ละไปไปเต็มกระซ้ำน่ะไป บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเอาเมียนให้มาเด้อเมียนให้มาหน่อยเด้อ ไป เอาไปไปให้มันไป ปุ้ยปุ้ยปุ้ยค่ะมามาดู ปุ้ยปุ้ยปุ้ย เออ ปุ้ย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  ฮะ
มันจะเป็นไงนี่
เอามันก็เป็นนั่นแหละ <laughs> มันกินไรอยู่หรอก มา
โอ้ยอาบน้ำบุ
ไปอาบน้ำลูกไปไป
ได้จึงดินน้ำมัน
ไปดิ่นอยู่หรอกไปไปแล้วอาบน้ำอาบน้ำให้แล้วแม่สิให้อุ้มมันหรอกไปอาบน้ำให้มาก่อนแม่สิให้อุ้มไป ไป ตายบาทนี้น้ำกูอยากอาบลูกพอบุญนี่ สมองแล้วแม่สิให้เอ้ยพ้องเอาไปไว้หน้าไม่ตู้เด้อ มาน้อยนี่เด้อ <laughs> ไม่ได้เฮ็ดหยัง จ้องแต่มาอย่างเดียว มาเอาลูกแล้วพ่อลูกพออาบน้ำนี่ เริ่มนะมึงได้อ้าวพ่อบุญสิไปแล้วพ่อบุญแต่งตัวล่อแท้เลย
บอย เอ๊ะตัวงูเชี่ย
ไปไปไปพ่อบุญสิไปแล้วพุ่นน่ะเออไปเริ่มไปเริ่มเริ่มไปไป แล้วไปบุญไปฮะไปอาบน้ำไหนนี่ทันแล้วนี่นี่ เริ่มเริ่มหาน่าสิไปแล้วบึ้นบึ้นเลย เออเด็กนี่บ่พอออกอ่ะพ่อ
อืม นี่รถนี่นะออกกลางคืนนี่
นี่
อืมเนาะ
เด็กข้างหน้า
เงี้ยว
อู้
เงี้ยว
บรึน โอเคจ้ะพี่น้องแล้วเนาะอาบน้ำให้วาสนาก่อน
รถเกิดว่าใช่นี่
ขอบคุณขอบคุณหลายเด้อป้าลุงเอ้ยที่เขามารับชมโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะคลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี
ไป
โว้ยตื่นมาไม่แต่เอาแต่มา
มาอาบน้ำไปลูกไป